สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสตรีสีดงแคน ก็บอกเลยว่าสกาวมาวันนี้นะคะ ก็มารีวิวแน่นอนอยู่แล้วนะคะ การรีวิวของสกาววันนี้นะคะ ก็ตามเคยค่ะก็คือเป็นทาสการตลาด TikTok อยู่แล้วนะคะ บอกไว้เลยนะคะ คือเอาจริงๆนะก็คือแบบว่าสกาวอะปกติจะปัดแก้มอยู่ที่สีชมพูเอ้ยสีพีชเอ้ยหรือบางวันก็คือไม่ปัดเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าด้วยเป็นความด้วยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเออก็คือแบบอะไรก็ได้ที่มันเบาๆเบาที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากที่ไปเลื่อน TikTok มาพักหนึ่งอาสกาวก็เลยไปเจอแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้สาวๆเขาฮิตกันแบบ ปัดแก้มด้วยแบบโทนสีม่วง แล้วเขาบอกว่าโทนสีม่วงเนี่ยมันจะเหมาะกับสาวที่แบบว่าโทนผิวเหลือง ซึ่งสกาวก็เป็นเป็นชะนีที่แบบโทนผิวขาวเหลืองนิดหน่อยนะคะ สกาวก็เลยแบบไม่รอช้าก็เลยแบบไปกดน้องมา แบบกดมาแบบตอนนั้นสติหลุดไปนะคะ ก็เลยแบบไปกดน้องมาแล้วอ่ะแล้วของก็มาถึงแล้วนะคะทาดา สกาวได้ตัวนี้มาค่ะอ่ะผิดด้าน <laughs> อ่ะก็ได้ของ perlebalm มานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นเอ่อครีมเป็นเนื้อ balm นะคะ เออ เพราะฉะนั้นการเออสำหรับคนที่แพ้เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะสำหรับสาวๆที่แพ้ง่ายนะ แต่ว่าสกาวใช้ตัวนี้มาแล้วก็คือรู้สึกว่าโอเคไม่แพ้นะคะ ลองใช้ดูแล้วนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้กับสาวๆรู้กันนะคะ ตัวนี้กัดเอ่อไปกดมาตอน เก้าจุดเก้า สกาวได้อยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า บาทจ้า บอกเลยว่าราคานี้คือแบบดีมาก ก่อนอื่นเลยอ่ะเราก็มาเปิดน้อง เปิดฝาเปิดน้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมพอเปิดน้องออกมาแล้วนะคะอ่ะถ้าจะเวลาเราจะหมุนนะคะ ทุกคนก็หมุนประมาณนี้น้องก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่ะเรามาลองเนื้อกัน เรามาลองเนื้อกัน ลองยังไงอ่ะลองสีแก้มเลยแล้วกัน <laughs> เรามาลองเนื้อกันอ่ะทุกคนดู อ่ะน้องก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้แสงธรรมชาตินะ คือแบบโอ้โห สีม่วงฉ่ำ พอลองกับมือแบบนี้แล้วใช่ปะ ก็เลยแบบรู้สึกว่า เอ๊ะแล้วมันมาอยู่บนหน้าของเรามันจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้กับทุกคนรู้นะคะว่ามันจะเหมาะกับผิวเหลืองจริงๆแบบพวกเราไหมนะคะ วันนี้สกาวก็เลยจะเป็นผู้ท้าพิสูจน์เอง มา ปาบอุ้ยเกลี่ยง่ายนะบอกเลย แล้วก็ ปาบเขาให้นะคะ ไม่รู้ว่าทาเยอะหรือทาน้อยเกินไปนะ อ่าแล้วความที่แบบน้องน่าลงน่ารักเวลาแบบ เราใช้เสร็จแล้วอ่ะทุกคนอ่ะ อันนี้หมุนขึ้น อันนี้คือข้อเสียนะ เพราะว่าแบบว่าเราหมุนอ่ะ คือแบบว่าเราหมุนขึ้นเราก็คือหมุนขึ้นแบบพอใช้แล้วกันเนาะอย่าหมุนขึ้นมาเยอะเพราะว่าน้องกลับบอได้เด้ออันนี้คือข้อเสียค่ะอ่ะมา หลังจากที่ เราป้าบไปแล้วเราก็มาลอง เกลี่ยดู โอ้โห จริงๆเราใช้แบบ ที่ปัดแก้มเกลี่ยก็น่าจะง่ายนะแต่ว่า Sakaw ด้วยความที่เป็นคนที่ ไม่แต่งหน้าก็ไม่มีนะคะ ตามนั้น แก สีได้นะ เอาจริง ได้อะดูผิวแบบมีสุขภาพมากขึ้นนะคะเอาจริงๆแล้วถ้าทารองพื้นแล้วทาน้องเข้าไปด้วยแล้วก็มีความแบบแต่งนงแต่งหน้าเข้าไปอีกโอ๊ยทำไมปาก Sakaw เป็นอย่างงี้ <laughs> มีความแต่งนงแต่งหน้าเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบสวยจึ้งอยู่นะนี่เห็นไหม นี่ อ่ะน้องก็จะเป็นสีประมาณนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละทุกคน Sakaw ก็มาได้มาในราคาแปดสิบเก้าบาทไปกดตรงตอน เก้าจุดเก้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าใครอยากจะได้ก็ฝาก perlebalm ไปด้วยนะก็น้องก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเค ไปแล้วค่ะ Sakaw มารีวิวแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรเยอะเลยก็ บอกไปเลยว่าสีโทนม่วงก็น่าจะเหมาะกับ สีแบบเราๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะบ๊ายบาย